โอเค สวัสดีนะคะเด็กๆ เรามาเจอกันกับครูแต้มนะคะลูกในวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งการนี้ก็เป็นวันนี้ก็เป็นการติวนั่นเองนะคะลูก ขอเสียงเปิดตัวก่อนเลย อ่า เป็นการติวชุดที่หกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันรวมถึงการบอกเรื่องเวลาเข้าไปด้วยนั่นเอง พร้อมหรือยัง
Okay. Yeah.
พร้อมแล้วก็ไปข้อที่หนึ่งกันเลยจากภาพประโยคข้อใดถูกต้อง มีนาฬิกาเข็มสั้นชี้ที่เลขหนึ่งเข็มยาวชี้เลขที่สิบสองมันคือเวลา It's one o'clock ใช่หรือไม่ It's two o'clock It's three o'clock ข้อไหนดีคะลูก ข้อไหนดีคะ ข้อที่หนึ่ง It's one o'clock ใครตอบถูกบ้างเอ่ยยกมือ ใครตอบถูกเอาเสียงปรบมือไปเลย ข้อที่สองเหมือนเดิมนะคะ จากภาพประโยคข้อใดถูกต้อง เข็มสั้นชี้ที่เลขอะไรคะ เลขเก้า เลขเก้า is seven o'clock is eight o'clock is nine o'clock ข้อนี้ถูกคะ ข้อที่ถูกคือหมายเลข หมายเลข หมายเลข หมายเลขสามนั่นเอง is nine o'clock ต่อไปนะคะ เป็นการถามตอบมี A กับ B เขาคุยกัน A ถามว่า what is the time please what is the time please ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วคะ B จะตอบว่าอะไรดี B ตอบว่า I wake up ฉันตื่นนอน I wake up at eight o'clock ฉันตื่นนอนเวลาแปดนาฬิกา I อ๋อ it's eight o'clock ข้อไหนดีคะลูก ข้อไหนดีคะคำตอบที่ถูกคือหมายเลขหนึ่งสองหรือสามเร็ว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 ข้อที่ถูกคือหมายเลขสามนั่นเอง is eight o'clock นะคะ ใครตอบถูกเสียงปรบมือไปเลย ข้อที่สี่นะคะ ประโยคในข้อใดถูกต้อง I wash my face ใช่ไหม I wake up ใช่ไหม I go to sleep ใช่ไหม ภาพนี้คืออะไรดี I wake up นั่นเอง ฉันตื่นนอน อันนี้ไปเร็วนะคะ ข้อที่ห้าจากภาพประโยคในข้อใดถูกต้องคะ I wash my face I wake up I go to sleep อะไรดีนักเรียนอะไรดีคะ I wash my face นั่นเอง I wash my face นั่นเองนะคะ ใครตอบถูก เอาเสียงปรบมือให้อีกหนึ่งเลย วันนี้ใครตอบถูกนะคะ เสียงปรบมือมารัวๆเลย ตั้งใจนะคะ ข้อที่หกแล้วค่ะ ภาพในข้อใด ภาพจากภาพประโยคในข้อใดถูกต้อง เด็กทำอะไรอยู่เนี่ย I wash my face ใช่ไหม I wake up ใช่ไหม I go to sleep ใช่ไหม ข้อไหนดีสามสี่ตอบเลย หมายเลข หมายเลขสามนั่นเอง เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ I have breakfast ฉันกินข้าวเช้า รับประทานอาหารข้าวเช้าเวลา at eight อ้าว at six o'clock at seven o'clock at eight o'clock เพราะฉะนั้นเติมอะไรใส่ในนี้คะลูก eight seven six เฉลย เฉลยคือ เฉลยคือ seven o'clock นั่นเอง ฉันรับประทานอาหารเช้าเวลาเจ็ดนาฬิกานะคะ ข้อที่แปด I wake up ฉันตื่นนอน at six o'clock at seven o'clock at eight o'clock ข้อไหนดีคะ ข้อไหนดีคำตอบคือ คือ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  หมายเลข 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 ไม่มา หมายเลข อ้าว ไม่มาเลย หายไปไหนเนี่ย หมายเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่เก้านะคะ I come back home at four o'clock อ้าว อันนี้ครูเฉลยให้แล้ว ครูเฉลยและ เออสี่นาฬิกาคือ at four o'clock หมายเลขอะไรคะ หมายเลขสามนั่นเอง ถูกต้อง ข้อสุดท้าย I go to sleep at eight o'clock nine o'clock ten o'clock คำตอบที่ถูกคือหมายเลข ที่สอง nine o'clock นั่นเอง ใครตอบถูกเสียงปรบมือไปอย่างแรงและเร็ว เร็วไหมเร็วไหมนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไปทำงานซะ Tuesday วันที่สิบห้านะคะ เขียนลงไปว่าข้อหนึ่งนักเรียนตอบอะไรเหมือนเดิมนะคะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นก็บายนะคะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะลูกนะ อย่าลืมไปตั้งใจทำและตั้งใจดู โอเคสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ